สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมมีน้ำหอมตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วว่าจะรีวิวตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าโอเคในเมื่อมันมีหลายคอนเทนต์ที่ผมทำมันเยอะแยะมากมายนะครับผมวันนี้ก็ได้เลิกสักทีนะครับผมหลังจากที่อุดอู้มานานหมายถึงว่าอุดอู้ไม่รีวิวตัวนี้นะแต่ว่ารีวิวตัวอื่นไปก่อนนะครับสำหรับน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์หนึ่งซึ่งปีที่ผ่านมาเขาทำน้ำหอมของผู้หญิงตัวหนึ่งที่ออกมาได้โด่งดังมากนั่นก็คือ Jean Paul Gaultier Scandal นะครับผมแต่ตัว Scandal ตัวนี้ที่ผมจะนำมารีวิวเป็น Scandal ที่เป็นของผู้ชาย ซึ่งถ้าคุณเห็นน้ำหอมของ Jean Paul Gaultier ที่เป็นของผู้ชายส่วนมากคุณจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวที่เราได้พบเจอกันบ่อยๆมันจะเป็นตัวประมาณเนี้ยที่มันเป็นหุ่นของผู้ชาย เป็นแบบรูปทรง body อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ออกมาในปี 2021 แล้วก็ได้รับการพูดถึงในระดับหนึ่งนะครับผมว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าหลายคนก็บอกว่ามันดี แต่ส่วนตัวผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Scandal Pour Homme นะครับผมนั่นก็คือปิ้งน้องน้ำหอมตัวนี้นั่นเองครับของ Jean Paul Gaultier ซึ่งผมชอบขวดมากๆ อันนี้มันขวดจิ๋วของเขานะครับผมขนาด 5 ml หรือว่า 6 ml วะ7 ml นะครับผมไม่ถูกสักอัน อุ้ยความน่าเชื่อถือกูศูนย์นะครับ แต่ว่าเอาโอเคเอาเป็นว่ามันสวยดีแต่อันเนี้ยผมได้มาจากร้านหนึ่งแล้วก็มันร้าวอ่ะทุกคนมึงมันร้าวอ่ะก็เลยบอกว่าอยากได้ใหม่เหมือนกันเพราะว่า packaging มันสวยนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นขนาดจิ๋วถ้าเป็นขนาดใหญ่มันจะมีคำว่า Scandal ตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามารู้จักโน้ตกันก่อนครับ top note จะเป็นกลิ่นของ clary sage mandarin orange middle note จะเป็นกลิ่นของคาราเมลกับ tonka bean ส่วน base note จะเป็นกลิ่นของ vetiver นะครับผมอ่ะจากที่คุณฟังโน้ตมา มันจะมีความแตกต่างของ top note middle note base note อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ top note ออกมาเนี่ย มันจะมีความเป็นแบบว่า clary sage สำหรับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความมีเสน่ห์ มันเป็นกลิ่นที่มีความแบบ จะบอกว่าเป็นสมุนไพรใช่ไหมใช่ มันจะมีความเป็นสมุนไพรนิดนึงครับผม แต่พอมันมาตีคู่กันกับกลิ่นของ mandarin orange ซึ่งเป็นแนว citrus เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นสมุนไพรที่มีความ citrus ในต้นเรื่องของเขานะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองที่มือของผมแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง อย่าบอกว่าลองเลยผมได้ลองกับตัวแบบใช้ในชีวิตประจำวันมาแล้วนะครับ1 2 3เปิดมาในตอนแรกนะครับผมกลิ่นที่คุณจะได้รับรู้นั่นก็คือ มันเป็นกลิ่นที่มีความเป็น citrus ครับ ถามว่ามันเป็นกลิ่นของ mandarin orange ไหมมันเป็นกลิ่นของส้มแหละ แต่เป็นส้มที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้มาแค่ผล ไม่ได้มาแค่เนื้อ เป็นส้มที่ไม่ได้เป็นน้ำส้ม หรือถ้าเป็นน้ำส้มก็คือน้ำส้มที่แบบ คือเข้าใจคำว่าเขียวน้ำส้มไหมแบบว่าอยากได้มากก็บีบคั้นมัน จนกระทั่งน้ำส้มที่ออกมานะครับผมมันมีความขมติดอยู่กลิ่นจะเป็นกลิ่น citrus กลิ่นส้มที่มีความติดเปลือกส้มนิดนึงครับและความติดเปลือกส้มมันนะครับผมมันจะมีความเป็นกลิ่นของสมุนไพรซึ่งผมคิดว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันน่าจะเป็นกลิ่นของ clary sage เนาะ เป็นกลิ่นที่ทำให้มีเสน่ห์มีความหอมมากๆและส่วนตัวของผมนะครับผมมีความรู้สึกว่าไอ้กลิ่น tonka bean ในช่วงกลางๆเขาจะเป็น middle note อ่ะมันก็รวมมากับกลิ่นส้มอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนี่คือช่วงแรกของน้ำหอมตัวนี้ครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะหอมค่อนข้างที่จะมีความแบบส้มฉุนๆนิดนึงสำหรับผมนะครับผมในช่วงแรกจะเป็นประมาณนี้นะอาจจะไม่ได้รู้สึกสดชื่น 100% สำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีความ citrus ขนาดนั้นนะครับแล้วพอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะหนึ่งแบบผ่านไปประมาณแบบ 15-20 ถึงครึ่งชั่วโมงครับผมน้ำหอมตัวนี้จะโชว์สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันแน่นอนครับมันเป็นกลิ่นของ tonka bean tonka bean เป็นกลิ่นที่มีความคล้ายๆกับวานิลาเนาะส่วนตัวผมมองว่า tonka bean จะมีความหวานหนักกว่าวานิลานิดนึงแต่มันจะเป็นหวานคนละแบบกับวานิลาแต่ก็รู้สึกถึงความเป็นวานิลาของมันอยู่ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับว่าเอาเป็นว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความหวานในช่วงกลางๆนะครับผมซึ่งความหวานนั้นน่ะพอมันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆไปถึง middle note อ่ะมันจะมีกลิ่นคาราเมลจริงๆทุกคนคือตอนแรกที่ผมฉีดไปตอนนี้มันจะยังไม่มีกลิ่นของความเป็นคาราเมลหรอกนะแต่พอมันอยู่บนร่างกายด้วยความที่ผมเคยใช้มาแล้วล่ะ มันจะมีความเป็นคาราเมลเพิ่มขึ้นมาและคาราเมลของมันนะครับผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ามันมีความเป็นกลิ่นคล้ายๆกับน้ำผึ้งครับผมนี่คือเสน่ห์ของน้ำหอมตัวนี้ตอนแรกมาด้วยกลิ่นของความเป็น citrus ที่มีความส้มขมๆมาถึงกลางๆนะครับผมจะเริ่มมีความหวานขึ้นและความหวานตอนแรกๆอาจจะเป็นหวานแบบ tonka bean หวานแบบวานิลาประมาณนี้แต่พออยู่ไปสักครู่หนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มมีกลิ่นคาราเมลตีขึ้นมาทำให้มีความแบบเหมือนไซรัปอย่างเงี้ยและก็มีกลิ่นของความเป็นน้ำผึ้งขึ้นมาด้วยครับช่วงกลางๆเป็นช่วงที่ผมชอบกลิ่นเขามากๆมีความหอมมีความมีเสน่ห์มีความลอยๆหวานๆใสๆของคาราเมลของความเป็นน้ำผึ้งอ่ะบอกไม่ถูกในนี้ไม่มีน้ำผึ้งบอกแต่ผมคิดว่าคาราเมลของเขาอ่ะมีความมีน้ำผึ้งอยู่ในนั้นครับอาจจะเป็นแบบน้ำคาราเมลไซรัปที่แบบเหยาะน้ำผึ้งลงไปเงี้ยมโนขั้นสูง มโนแล้วหนึ่งนะครับผมแต่พอเขาอยู่บนร่างกายเราไปช่วงหนึ่งนะครับผมแบบช่วงท้ายๆเลยอ่ะเขาจะมีกลิ่นของความเป็น vetiver ครับมันจะมีกลิ่นของความเป็นไม้ๆความเป็นหญ้าๆในช่วงหลังๆอาจจะไปไม่ถึงคำว่า green note สำหรับผมนะมันจะเป็นกลิ่นประมาณ woody note นะครับผมซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ top note middle note base note อาจจะมีความต่างกันแต่ก็เชื่อมกันได้ดีครับผมไม่มีอะไรที่แหกคอกกันขนาดนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลงตัวมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า ช่วงแรกๆอ่ะผมดันได้รับความรู้สึกว่า clary sage ของเขาอ่ะมันมีความใกล้ๆกับ ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่าช่วงแรกของเขาอ่ะผมได้กลิ่นของความเป็น ลาเวนเดอร์ครับ ไม่รู้ว่าลาเวนเดอร์มาจากไหนแต่ว่าช่วงแรกๆที่ฉีดมามันมีลาเวนเดอร์ผสมอยู่อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมซึ่งน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับหนุ่มเจ้าสำราญนะครับผมเป็นหนุ่มที่มีความเจ้าชู้เล็กๆเป็นหนุ่มที่ใส่เสื้อแบบ จะบอกว่าเรียบหรูได้ไหมมันก็พอได้อยู่แต่ว่า เสื้อผ้าที่ผู้ชายคนนั้นใส่ต้องเป็นเสื้อผ้าที่มีความแบบแฟชั่นนิดนึงครับผมมีความเก๋ๆมีความ unique มีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันไม่ได้แบบว่าสุขุมนุ่มลึกเป็นหนุ่มที่มีความเพลย์บอยมีความกะล่อนสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผมถามว่ามีความสดชื่นสดใสไหมผมว่ามันไม่ได้สดใสขนาดนั้น ถึงมันจะมีความเป็น citrus ของ mandarin orange นะแต่ผมพูดมาแต่ต้นคลิปแล้วว่ามันไม่รู้สึกถึงความสดใสขนาดนั้น ดังนั้นถ้าคุณจะใช้น้ำหอมตัวนี้ไปออกงานกลางคืนได้ครับ ไปเดทได้ไหมได้ครับ ไปเที่ยวได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าคุณจะใช้น้ำหอมตัวนี้ไปออกกำลังกายผมไม่แนะนำนะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ citrus ขนาดนั้นนะครับผมคุณอาจจะมึนกลิ่นได้ เพราะว่ามันมีความหนักแน่นของกลิ่นอยู่ครับผมนี่คือโดยรวมของน้ำหอมตัวนี้ แล้วหลังจากที่น้ำหอมตัวนี้ออกไปนะครับผมสิ่งที่หลายคนวิจารณ์กันนั่นก็คือเขามีความคล้ายกับน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว นั่นก็คือน้ำหอมที่เป็นรูปหุ่นยนต์นั่นก็คือ PACO RABANNE PHANTOM นั่นเองครับผมโอเค ดังนั้นในเมื่อผมมีทั้งสองอย่างอยู่ในมือผมอะผมจะมารีวิว PACO RABANNE PHANTOM ด้วยนะครับผมว่ามันมีความเหมือนหรือต่างกันยังไงครับผม1 2 3โอเค โอเค <laughs> คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะ love hate มากๆครับสำหรับ PACO RABANNE PHANTOM นะครับ เรามารู้จักโน้ตของ PACO RABANNE PHANTOM นะครับผม top note เป็นกลิ่นของ lavender lemon zest Amalfi lemon นะครับผม middle note เป็นกลิ่นของ lavender apple smoke earthy note แล้วก็ patchouli base note จะเป็นกลิ่นของวานิลาลาเวนเดอร์แล้วก็เวทีเวอร์ครับผมสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือใช่ครับเขาจะมีความ citrus เปิดมาในช่วงแรกทั้งคู่เลย แต่ว่าอันนึงเป็นกลิ่นของเลมอนอันนึงเป็นกลิ่นของ mandarin orange นะครับส่วน middle note นะครับผมสองน้ำหอมตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรมาใกล้กันเลย แต่ base note สุดท้ายจะมีความเป็นเวทีเวอร์และในความที่กลิ่นของ Jean Paul Gaultier Scandal Pour Homme นะครับผมมันมีกลิ่นของ tonka bean ใช่ไหมครับผมแต่ตัวนี้มันมีกลิ่นของวานิลา ผมก็จินตนาการว่าวานิลากับ tonka bean มันมีความใกล้ๆกันครับ ดังนั้น top note กับ base note 2ตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันในระดับหนึ่ง อย่างที่ผมบอกคุณไปเมื่อกี้ครับว่าตัว Scandal เนี่ย ช่วงแรกถึงเขาจะบอกว่ามี clary sage ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกถึงความเป็นลาเวนเดอร์ในตัวเขาอยู่ ดังนั้นมันก็เลยเชื่อมมาถึงน้ำหอมตัวนี้ได้เหมือนกันครับ แต่ผมต้องบอกว่าการเปิดมาในครั้งแรกของน้ำหอมสองตัวนี้มันมีความใกล้กันจริงๆ แต่มันไม่ได้ใกล้กันแบบ 100% ผมต้องบอกว่าความเป็น citrus นะ ใน PACO RABANNE PHANTOM นะครับผมมีเยอะกว่าตัว Scandal Pour Homme นะครับผมมีเยอะกว่ามีความเป็นแบบ citrus มากกว่า แต่ citrus ของเขามีความแย่งซีนโดดกันมากครับ ก็คืออีตัวเลมอนก็จะทำงาน อีตัวลาเวนเดอร์ก็จะทำงาน ดังนั้นมันไม่มีการ blend เข้าหากัน PACO RABANNE PHANTOM มันเหมือนกับการที่เราแบบว่า กินน้ำสองอย่างก็คือคุณถือแก้วเหล้าแล้วก็กินนมอยู่อะคือแบบมันไปด้วยกันได้ไหมอะไปด้วยกันได้ไม่รู้อะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้นะครับผมมันพยายามที่จะแย่งซีนกันอยู่ ในขณะที่ไอตัว Scandal Pour Homme อะ ถึงเขาจะมีความแตกต่างกันของโน้ตอะแต่เขา blend เข้าหากันได้ดีมากๆครับผมแต่ไอ้ PACO RABANNE อะเขา blend ได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นช่วง top note ของ 2 ตัวนี้ มีความใกล้กันแต่ Paco Rabanne มีความแหลมของลาเวนเดอร์มีความแหลมของเลมอนมากกว่าครับมีความแย่งซีนกันมีความ citrus มากกว่านั่นเองมันไม่ได้เป็นกันแบบกลมๆนะครับ แต่พอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะนะครับผม ไอ้กลิ่นของ Paco Rabanne Phantom เนี่ยเขาจะ มีความเป็นควันๆขึ้นมามีความเป็นลาเวนเดอร์ไอ้แอปเปิลที่เขาว่ามา ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นแอปเปิลสักเท่าไหร่นะครับผมมันมาแบบจางๆมาแบบนวลๆมันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความโดดๆอยู่อะมันอาจจะลดความ แสบสันของ citrus ลงไปแล้วก็มีความเป็นลาเวนเดอร์เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ระหว่างทางของเขาไม่มีอะไรให้รู้สึกตื่นเต้นเลยไม่เหมือนกับ Scandal Pour Homme อันเนี้ยผมยังจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคาราเมลที่มีความเป็นน้ำผึ้งนะแต่ไอตัวเนี้ยลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์แล้วก็ลาเวนเดอร์หวานๆอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยทำให้ Paco Rabanne Phantom นะครับผมสำหรับผมอะ กลิ่นของมันน่ะ ในช่วง top note middle note นะครับผมคุณอาจจะเกลียดได้คือไม่ชอบเป็นไปได้สำหรับบางคนอาจจะฉุนได้แต่ผมไปชอบกลิ่นช่วงท้ายครับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความเป็นไม้ๆผสมมากับวานิลาแล้วก็มีความลาเวนเดอร์จางๆครับเพราะฉะนั้น top note middle note ของ Paco Rabanne Phantom นะครับ ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้ชอบเท่าไหร่แต่ base note ฐานของเขานะครับผมหอมมากๆครับผมดังนั้นถ้าจะบอกว่า Jean Paul Gaultier Scandal Pour Homme นะครับผมกับ Paco Rabanne Phantom นะครับผมมีความเหมือนกันไหมผมบอกเลยนะครับว่า2ตัวนี้ตอนเปิดมามีความใกล้เคียงกันเล็กน้อยแต่ Paco Rabanne Phantom มีความเป็น citrus มากกว่าแต่พออยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยๆนะครับผมมันไม่ได้มีกลิ่นที่เหมือนกันมันไม่ได้คล้ายกันเลยนะครับผมและผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าคุณชอบน้ำหอมตัวนี้ Jean Paul Gaultier Scandal Pour Homme นะครับผมคุณชอบกลิ่นแรกของมันคุณก็จะชอบ Paco Rabanne Phantom แต่ถ้าคุณชอบช่วงกลางกับช่วงหลังของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมมันไม่มีความใกล้กันเลยเพราะว่าช่วงกลางช่วงหลังอันนี้จะเหมือนกับตอนแรกของตัวนี้ตลอดดังนั้นถ้าคุณจะไปซื้อน้ำหอม Jean Paul Gaultier Scandal Pour Homme นะครับผมแนะนำว่าให้คุณลองสเปรย์บนร่างกายดูก่อนถ้าคุณไม่ปิ๊ง top note ของมันคุณอาจจะปิ๊ง middle note base note ของมันก็ได้ครับเพราะว่ากลิ่นนี้มีลูกเล่นแล้วก็หอมมีเสน่ห์แล้วก็หอมดีติดทนนานสำหรับผมส่วน Paco Rabanne Phantom นะครับผมถามว่ามันหอมไหมถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความตีกันนิดนึงมีความงงนิดนึงคุณอาจจะชอบตัวนี้แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าใช้ไปใช้มาผมไม่ได้ปลื้มตัวนี้เลยครับแต่ผมชอบขวดเขามากๆครับผมและถ้าผมเลือกแค่1ตัว ผมจะเลือกตัวไหน ผมเลือก Jean Paul Gaultier Scandal Pour Homme ครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัว packaging มันก็สวยดีครับผมและกลิ่นมันก็สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆสำหรับผมนะได้หลายงานมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณเป็นคนชอบหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย Paco Rabanne Phantom ก็จะเป็นคำตอบสำหรับคุณเพราะว่า packaging มันดูน่ารักมันดูน่าสะสมครับแต่ว่าเรื่องของกลิ่นน่ะคุณอาจจะซื้อน้ำหอมมาเพื่อที่จะโชว์ขวดอย่างเดียวกลิ่นมันน่ะถ้าให้ผมเลือกหนึ่งอันผมเลือก Jean Paul Gaultier ครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าใช้ในอากาศบ้านเราอาจจะมึนได้ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กันด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับผม YouTube มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับผมลืมบอกไปว่าความคงทนของน้ำหอมตัวนี้ก็ทนพอๆกันนะครับผมประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้ ถ้าเบิ้ลสเปรย์หน่อยก็ 10 ชั่วโมงได้เหมือนกันผม และทั้งคู่อย่าเอาไปออกกำลังกายเด้อว่ายนะครับผม วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย